กิเลสตัณหามันก็แก่บ่เป็น แต่ มันก็เกิดของมัน มันก็ดับของมันมันก็เกิดของมันมันก็ดับของมันอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเป็นดับเป็นทั้งนั้น เหมือนไฟอย่างนี้ เชื่อเท่าไหร่นะเอง เหตุปัจจัยที่จะให้มันลุกขึ้นมามันนี่มันลุกทันทีเหตุปัจจัยหมดมันดับ เชื่อมันหมดมันก็หมดไปเชื่อมันหมดมันก็หมดไป พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ระลึกถึงความตายมากๆการระลึกถึงความตายนี่ มันก็ระลึกถึงอริยสัจธรรมนั่นเอง การถือความตายเป็นอารมณ์ก็ถือการถืออริยสัจมาเป็นอารมณ์ ความเกิดความแก่ความตายมันก็อันเดียวกัน ระลึกถึงความตายมันก็ถึงความเกิดมันก็ถึงความแก่ สรุปแล้วการระลึกถึงความตายนี่ การเจริญทุกขสัจเป็นอารมณ์ อย่าพากันละเลยในการระลึกถึงความแก่ความตาย ใจของเรามันไม่เคยสนใจที่จะระลึกถึง เพราะใจของเราเราท่านท่านชอบอยู่ในกำมือของกิเลส กิเลสมันไม่ค่อยมันไม่เปิดโอกาสให้ระลึกถึงความตาย ข้าศึกจะไปยื่นอาวุธให้ข้าศึกมาทำลายเจ้าของ เป็นไปไม่ได้ เพราะอริยสัจ เป็นธรรมที่จะทำลายกิเลสโดยตรง กิเลสมันจะเปิดโอกาสเปิดช่องให้เรานี่มีโอกาสระลึกถึง ความเกิดความแก่ความตายซึ่งเป็นอันตรายต่อกิเลส มันไม่ยอมเปิด มีแต่เราเท่านั้นจะพยายามตะเกียกตะกาย ให้พบช่อง มีความพยายามที่จะทำลาย กำแพงที่เจ้ากิเลสมันกั้นนั้น ให้มันพังให้มันสลายตัวลงไป ใจของเราก็เข้าถึงอริยสัจเข้าถึงสัจจะเข้าถึงความจริงอย่างแจ่มแจ้งได้ แล้วจะมีโอกาสแล้วจะจึงจะเห็น เห็นว่า ความเกิดก็ดีความแก่ก็ดีความตายก็ดี เป็นธรรมที่จะทำลายข้าศึกคือกิเลสที่มันเป็นข้าศึก แก่จิตแก่ใจของเรา ได้จริงๆ คำว่าความเพียรคำว่าความเพียร ก็เพียรในการที่จะทำลายกำแพงเครื่องกั้นที่กิเลสมันกั้นไว้หนาแน่นนั่นเอง มันกั้นไม่ให้จิตให้ใจไม่ให้จิตไม่ให้ใจของเรามองเห็นทุกข์เห็นโทษ มองเห็นสัจธรรมสัจธรรมของจริงต้องกำแพงเครื่องกั้น การกระทำใดๆการกระทำใดๆเป็นไปในทางที่จะทำลายกำแพงเครื่องกั้น คือความมืดความไม่แจ้งชัด ทำลายความมืดความไม่แจ่มแจ้งความไม่แจ้งชัดในสัจธรรมการกระทำนั้นๆล้วนแล้วแต่เป็นความเพียรล้วนแล้วแต่เป็นข้อปฏิบัติทั้งนั้น อยู่ในอิริยาบถใดๆก็ช่าง ใจของเราต้องอยู่กับความตะเกียกตะกาย ใจของเราต้องอยู่กับความพยายามที่จะทำลาย ความมืดความไม่แจ่มแจ้ง ในสัจธรรมของจริง ในอริยสัจธรรมการกระทำ ที่มุ่งเพื่อความแจ่มแจ้งในทุกขสัจนี้ เป็นข้อปฏิบัติเป็นความภาคความเพียร คำว่าข้อปฏิบัติก็คือมุ่งคือการกระทำเพื่อให้แจ่มแจ้ง คำว่าความภาคความเพียรก็มีความเพียรความพยายามที่จะให้แจ่มแจ้งในจุดนี้ให้ได้นี่จึงเรียกว่าข้อปฏิบัติจึงเรียกว่าความเพียร ให้พากันรู้จักคำว่าข้อปฏิบัติให้พากันเข้าใจว่าความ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 เพียร มีความเพียรที่ไหนมีความสำเร็จที่นั่น มีความเพียรสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ก็เพราะมันรู้แจ้งในทุกข์เนี่ยแล้วมันจะไปทุกข์ยังไงนะ ในเมื่อมันไม่รู้แจ้งมันก็ มันก็ต้องทุกข์ในเมื่อเข้าใจเรื่องทุกข์แล้ว มันจะไม่ทุกข์อีกต่อไป การที่จะเข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องทุกข์สัจนั้นก็หมายถึงว่าความการตะเกียกตะกายความพยายามที่จะทำให้แจ่มแจ้งในสัจธรรมนั่นเอง ข้อปฏิบัติทั้งหมดที่จะเป็นไปเพื่อความขัดเกลาเป็นไปเพื่อความพ้นจากความไอเกิเลสตัณหา มีแต่ การทำให้แจ่มแจ้งในความเกิดความแก่ความตายเท่านี้ ถ้าหากว่าไม่ไปทางนี้ล่ะจะมี สติปัญญาวิชาความรู้ขนาดไหนเพียงไรก็ช่างมันก็ยัง อยู่ในกรอบกำแพงที่กิเลสตัณหามัน กั้นไว้อย่างแน่นหนานั่นเอง มีแต่ สติปัญญา ที่สามารถที่จะทำให้แจ่มแจ้ง นี่ ในเรื่องความเกิดความแก่ความตายในเรื่อง สัจธรรมของจริง ให้แจ่มแจ้งประจักษ์ ตามความเป็นจริงจริงอย่างไรเราเห็นชัดตามความเป็นจริงนั่น มีเท่านี้ล่ะ อย่าไป สนใจเพียงแต่คาดคะเนอย่าไปพอใจเพียงแต่คาดคะเน อย่าไปพอใจแต่ตำรับตำราครูบาอาจารย์ท่านเทศไว้อย่าไปพอใจเพียงเท่านั้นพอใจให้ในการที่ใจของเราอย่างรู้อย่างเห็นสัจธรรมของจริงแล้วเราจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระสาวกของพระพุทธเจ้าก็ดีท่านแจ่มแจ้งแจ่มแจ้งอย่างนี้ ให้มันเป็นอย่างนั้น ความเพียรก็คือมุ่งการทำให้แจ้งในใจ นี่ ความเพียรก็มุ่งในการทำลายความมืดที่มืดมนอนธการปิดหูปิดตาไม่เห็นสัจธรรมอันนี้แหละคือความเพียร การกระทำใดๆทั้งหมดเป็นการทำลายความมืดการกระทำใดๆทั้งหมดเป็นการทำลายความไม่แจ่มแจ้งในสัจธรรมของจริงการกระทำอันนั้นเป็นมรรค เป็นมรรคคำว่ามรรคข้อปฏิบัติในการที่จะทำลายกิเลส ข้อที่เกิดมรรคคือข้อปฏิบัติที่จะทำให้ใจของเรามีสะอาดสะอาดพ้นจากข้าศึกคือกิเลส ก็คือข้อปฏิบัติที่จะทำให้ แจ้งชัดในสัจธรรมของจริงนี้เอง กองธาตุกองดินกองน้ำกองลมกองไฟให้มันชัดลงไปแจ่มแจ้งลงไป กองธาตุก็ชัดเป็นธาตุธาตุดินก็ชัดเป็นธาตุดินธาตุน้ำชัดเป็นธาตุน้ำธาตุลมชัดเป็นธาตุลมธาตุไฟชัดเป็นธาตุไฟ ให้มันแจ่มแจ้ง ในเมื่อชัดลงเป็นธาตุจริงๆแล้วคำที่มันหลงว่าเป็นคนหลงว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่มันหายไปเองไม่ต้องไปประหัตประหารเขาดอก เพียงแต่ทำให้แจ้งทำให้แจ้งทำให้แจ้งในสัจจะของจริงที่เขาเป็นจริงอย่างไรทำให้เรารู้เราเห็นไอ้คำที่ไม่รู้ อันนั้นมันหายไปเอง อย่าพากันอยู่อย่างปราศอยู่อย่าง อยู่อย่างปราศจากความภาคความเพียร อิริยาบถใดๆก็ช่างเถอะมุ่งในการที่จะแก้กิเลสแก้ความลุ่มหลงโมเมาแก้ความไม่แจ้งไม่ชัดความลูบลูบคลำคลำที่มีที่เราเป็นอยู่นี้ ต้องมุ่งในจุดนี้มุ่งที่จะแก้ความลูบลูบคลำคลำมุ่งในจะแก้การที่เรายังไม่แจ้งไม่ชัด มุ่งแก้ลงไปจุดนี้อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความแจ้งความชัดอะไรจะเป็นไปเพื่อความสว่างกระจ่างแจ้งทำลงไป นี่คือข้อปฏิบัตินี่คือ ไม่ไม่ผู้มีมุ่งปฏิพ้นทุกข์พ้นโทษ นี่คือผู้เจริญมรรค ไม่ต้องไปหาเจริญที่ไหน เจริญนอกจากนี้หลงทั้งนั้นเจริญไปเจริญไปล่ะไม่มีทางไป เจริญไปเจริญไปมีทางไปดอกมันจะไปไหนไปชนกำแพงทางไหนก็ชนกำแพงไปไหนก็ชนกำแพง ธรรมที่เป็นธรรมเครื่องแก้กิเลสเราเราท่านท่านมีสมบูรณ์ไม่ได้บกพร่องความเกิดใครไม่มีความแก่ใครไม่มีความตายใครไม่มี มีด้วยกันทั้งนั้น อย่าพากันละเลยธรรมที่เรามีอยู่นี้ อย่าพากันไปสนใจธรรมที่ไม่มีอยู่ในเรา ไอ้กิเลสมันชอบแสวงหาธรรมอยู่ไกลๆ ต่างคนก็ต่างแข่งขันกันไปแสวงหาธรรมที่โน้นไปแสวงหาธรรมที่ไหนก็ไม่รู้ ใจมันก็เลื่อนลอยเตลิดเปิดเปิงไปนักเข้าเบรกไม่อยู่กลายเป็นคนเบรกกรรมฐานเบรกแตก กรรมฐานมันต้องเบรกให้มันไปมัน มันมีแต่มาตรฐาน กรรมฐานต้องมีเบรกที่เป็นมาตรฐานจึงเป็นสมมติกรรมฐานที่สมบูรณ์แบบ กรรมฐานไม่มีเบรกกรรมฐานเบรกแตก กรรมฐานมันก็กรรมฐานที่พระไปขับถ่ายเท่านั้น ไม่ได้เรื่องมีแต่กลิ่นอะไรต่อมีอะไรไม่รู้มองดูจิตดูใจของเจ้าของหาที่จะชื่นจิตชื่นใจไม่ดีมีแต่ของสกปรกรกลุงลัง กรรมฐานที่ ไม่สนใจ ในในมองธรรมที่เจ้าของมีอยู่ไปแสวงหาธรรมข้างนอกกรรมฐานนั่นก็มีแต่เหมือนกับกรรมฐานที่พระท่านไปขับถ่ายกัน เรื่องมันเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นความจริง อะไรเป็นความถูกต้องอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นคำพูดที่รัดกุมอยากหามาพูดให้หมู่เพื่อนเพื่อนได้ฟัง เพราะต่างไรเราแต่ละองค์แต่ละท่านมุ่งบวชเพื่อมุ่งเพื่ออรรถเพื่อทำ มุ่งเพื่อในการที่จะขัดเกลา นี่ กิเลสคือความมืดกิเลสคือความลุ่มหลงโมเมานี่ด้วยกันทั้งนั้น อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความแก้ความมืดความลุ่มหลงโมเมาจึงพยายามที่จะเอามาพูดเล่าให้หมู่ฟัง เดี๋ยวนี้ไม่ใครจะมีใครพูดนะเดี๋ยวนี้ นี่แสวงไปหากรรมฐานโน้น กรรมฐานจังหวัดโน้นกรรมฐานภาคเหนือกรรมฐานภาคใต้กรรมฐานสหรัฐกรรมฐานอินเดีย ส่วนมากพูดกันไปอย่างนั้น ได้กลับมาได้อะไรกลับได้มาได้กลับได้แต่เรื่องมาคุยกัน ได้แต่อารมณ์สัญญา มาคุยกัน เดี๋ยวนี้ไปทางไหนมีแต่อันตรายทั้งนั้นเพราะสิ่งที่จะเป็นอันตรายแก่ใจเนี่ยมันมีอยู่รอบด้าน อันตรายมันเข้าทางตาอันตรายมันเข้าทางหูอันตรายมันเข้าไปหมด แล้วเราจะกระโดดเข้าไปหาในสถานที่เป็นอาโคจรที่เป็นอันตรายแก่จิตแก่ใจของเรามันไม่ถูกต้อง อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความปลอดภัย พระพุทธเจ้าสรรเสริญให้แสวงที่นั่น นี่ กายของเราก็เป็นสถานที่ปลอดภัย เกสาโลมานะทัคคาดันตาตะโจมีอันตรายอะไรบ้าง ในเมื่อเรามีการเกี่ยวข้องกับเกสาโลมานะคาดันตาตะโจ กองดินกองน้ำกองลมลมกองไฟกองไงกองเกิดกองแก่กองตายอันนี้ตรงไหนเป็นอันตรายเป็นเกียรติอันตรายแก่ใจมีไหม มีแต่ประโยชน์มีแต่คุณมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้น ทำไมไม่พากันสนใจ มีไปสนใจอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้ นี่กรรมฐานเบรกแตกมันเป็นอย่างนี้หรือกรรมฐานไม่มีเบรก มันนี่ หรือมีมันก็แตกแล้ว มันก็กลายเป็นอะไรนะ หนังห่อเลยของปฏิกูลหนังห่อของปสกสกสกปรกโสโครก กิเลสต้องก็ยังบอกว่าเป็นของสวยงาม น่าใคร่น่าปรารถนา น่ารัก น่าเพลิดเพลินน่ายินดี หากว่าชาวบ้านเขาเป็นชาวบ้านชาวโลกเขาเป็นชาวโลกเขาต้องจะอยู่เป็นเป็นเป็นเรื่องของชาวโลกชาวพระเป็นเรื่องอย่างนั้นมันใช้ได้ที่ไหน คำว่าศีลบริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์บริสุทธิ์ยังไง ก็บริสุทธิ์คือ ใจของเรานี่ พ้นจากเรื่องของปฏิกูลโสโครกเหล่านี้นี่เอง นี่ของปฏิกูลแท้ๆออกมาทางจมูกก็เหม็นออกมาทางปากก็เหม็นออกมาทางไหนเหม็นหมดก็ยังว่าเป็นของดีของดี กรรมฐานเบรกแตกมันเป็นอย่างนี้กรรมฐานตาบอดหูหนวก อันนี้ต้องเทศให้เราฟังผมพูดผมเทศให้หมู่ฟังนี่ผมเทศให้ผมฟังมาแล้วจึงเอามาเทศให้หมู่ฟังได้ ไม่ใช่จะคิดด้นเดาเอามาพูดเอามาเทศให้หมู่ฟังสิ่งเหล่านี้เทศให้เจ้าของมาแล้วทั้งนั้นและได้ประโยชน์ในการเทศให้เจ้าของในลักษณะนี้ จึงให้พากันสนใจพากันตั้งอกตั้งใจวันคืนผ่านไปวันคืนผ่านผ่านไปมีแต่แก่ก็แก่มีแต่ตายก็ตาย วันไหนไม่แก่ไม่มีวันไหนไม่ตายไม่มีต่างคนก็ต่างแก่ต่างคนก็ต่างตายไปทุกวันทุกวันต่างคนก็ต่างแก่ต่างตายไปทุกลมหายใจเข้าออก แล้วจะพาพากันประมาทบัวเมาได้ยังไง เกิดมาทั้งชีวิตเอาชีวิตมาทิ้ง โดยไม่ได้สมบัติท่านเองคุณธรรมอะไร เป็นสมบัติประจำจิตประจำใจเกิดมาตายทิ้งทั้งชาติ เกิดมาทั้งที เกิดมาตายทั้งทีต้องให้โดยสมบัติสมบัติคือคุณธรรมเป็นสมบัติประจำจิตประจำใจ เพิ่มขึ้นเรียกว่ามาสว่างไปสว่างมามืดก็ต้องให้ไปสว่าง ไอ้การมาไม่ต้องสนใจเพราะมันแก้ไขไม่ได้การไปนี่เราแก้ไขได้เพราะธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เป็นธรรมที่จะแก้ไข เป็นหลักการที่จะแก้ไขจิตใจของเราให้ไปสว่างได้ อยู่ในบ้านก็ติบ้าน อยู่ในอยู่นอกบ้านอยู่ไกลบ้านก็คิดถึงบ้าน อยู่ในบ้านอยู่ใกล้บ้านก็ภาวนาไม่ดี มันใกล้บ้านมันไม่วิเวกไปออกนอกบ้านเข้าไปอยู่น้ำป่าตำรองคิดถึงบ้านเขาอีกนะ กิเลสนี่มันร้ายขนาดนี้นะมันโกหกมันเอาทั้งขึ้นทั้งล่อง มันจะอยู่ในสถานที่ใดอยู่ การใดเวลาใดก็ช่างเถอะ จิตใจของเราให้สัมผัสสัมพันธ์อยู่ก็กองปฏิกูลกองนี้กองผมกองขนกองเล็บกองฟันกองดินกองน้ำกองลมกองไฟกองเกิดกองแก่กองตายกองนี้ แล้วมันไม่ได้ติสถานที่นั่นไม่ได้ติสถานที่นี้ถ้าหากว่ามันออกจากที่นี้แล้วมันติ ถ้ามันอยู่ในที่นี้มันไม่ติ ผมมันติเป็นไม่ขนมันติเล็บเป็นไม่เล็บฟันหนังมันติเป็นไม่ดินน้ำลมไฟมันติเป็นที่ไหน มีแต่กิเลสเท่านั้นมันหาติอย่างนั้นติอย่างนี้แล้วก็เกิดความไม่สบายใจ ขึ้นมา ถ้าความไม่สบายใจเกิดเพราะความไม่พอไม่พอไม่พอใจ มันพอใจแค่อย่างเดียวแล้วมันความไม่สบายใจมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง อย่าไปเห็นสิ่งอื่นมีความสำคัญกว่าข้อปฏิบัติ สิ่งอื่นหมายถึงอะไร หมายถึงลาภหมายถึงยศสิ่งอื่นหมายถึงอะไรพูดชัดๆก็หมายถึงมูดคูดที่ชาวบ้านเขาถ่ายออกมา จะว่าปัจจัยส่วนใดส่วนหนึ่งก็ช่าง หมายถึงชาวบ้านเขาถ่ายออกมาแล้วส่วนคุณงามความดีบุญกุศลเขาเอาไปเขาเขาเขาเอาหมดแล้วไอ้สิ่งที่เขาถ่ายออกเขา เขาจำนำมาถวายนำมาเดียมามามา ไอ้ให้นั่นน่ะมันของที่มันเศษแล้วไอ้บุญกุศลนั้นเขาเก็บเอาแล้ว จึงว่าอย่าเห็นเป็นของสำคัญ อันนั้นเป็นของสำคัญเป็นสิ่งที่ควรสักการะบูชา ไม่ให้ไม่ให้ประมาทแต่จะสำคัญยิ่งกว่าคุณธรรมไม่ได้ไม่ได้ สำคัญคนละขั้นไอ้ขั้นตอนสำคัญคนละระดับ แล้วจะไม่มองสิ่งสำคัญนั้นสำคัญมีความปรารถนามีอยากความอยากได้ได้แล้วก็มีอยากเก็บแต่อยากสะสม ไปให้ลูกให้เต้าให้หลานให้เหลนให้พี่ให้น้องกรรมฐานกรรมฐานอะไรกรรมฐานเหมือนกับที่ขับถ่ายของพระ มันเป็นอย่างนั้นหนามันมี คิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงลูกถึงเต้าหลวงพ่อหลวงตามันชอบมี การบุญการกุศลมีตรงไหนการบุญที่นั่นที่นี่พากันแห่ไปแห่ไปแห่ไป มันก็แรงนี่จะแรงไหม ไปหากินของที่มันเน่ามันเหม็น ได้บ้างสิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยบางทีได้เป็นพัน เอามาฝากเอามาฝังลูกตั้งบางคนให้หดเมีย พูดเรื่องอับอายขายหน้าศรัทธาญาติโยมแต่ทีนี้ไม่พูดมันก็ไม่ได้ อันนี้มันเป็นความจริงนี่ เราพูดความจริงไม่ได้เสียหายตรงไหน เรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ จึงว่ากิเลสมันทำลายเรา มันทำลายสถาบันของพระศาสนาทำลายสถาบันของพระพุทธเจ้า ทำลายเรานี่ ให้เสียหายไปหมด คำว่าสมถะสมถะ เราต้องแสดงตนเป็นสมถะเป็นผู้ที่เสียสละแบ่งปันอยู่เสมอในเมื่อมันมี อย่าคำว่าเก็บหอมรอมริบอย่าข้ออย่าไอ้คำที่เรียกว่า หวงแหนก็ไอ้นักเป็นลักษณะที่เรียกว่า แสวงหาอย่าไอ้ อย่าอย่าให้มันมีในวงการ ของนักบวชใน สายของพระพุทธเจ้า เพราะสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าท่านทิ้งหมดแล้ว เราเราบวชในสายของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะยินดี มันก็กลายเป็นอะไร กลายเป็นพยานแรงมันเห็นของเน่าเท่านั้น อันนี้ พูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดเป็นการในว่าท่านผู้หนึ่งผู้ใดว่ากิเลสของแต่ละรายแต่ละรายนี่อย่าให้มันเป็น ถ้าหากว่ามันโผล่ขึ้นมาตัวนี้คือตัวพญาแร้ง ความอยากมันทำลาย ทำลายจิตใจของศรัทธาญาติโยมด้วย ศรัทธาญาติโยมเขา ถ้าหากว่าความเราเป็นผู้ที่รับบริจาครับทายทานนั้นเรามีความอยากความอยากนั้นทำลายจะบอกเขา ให้รู้ทีเดียว และจะทำลายศรัทธาของเขาให้เสียไป ต้องเป็นผู้ที่ มีความเป็นสมถะมีความเป็นสมณะมีความเป็นนักบวชเสมอต้นเสมอปลาย ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เอาเป็นอย่างนั้นเพราะไม่สนใจในสัจธรรม ไม่สนใจในกองอสุภะอสุภังไม่สนใจในกองเกิดกองแก่กองตายไม่สนใจในกองหนังหอกระดูกอันนี้ ถ้าสนใจในอันนี้แล้วเรื่องอันนั้นไม่สน เพราะอันนี้มันมีค่ากว่าสิ่งนั้นสิ่งเหล่านั้นเหลือเกิน มันมองไม่เห็นมันไกลกันขนาดไหนมันมองไม่เห็นกัน ที่มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่สนใจในสัจธรรมของจริง แต่สนใจในสัจธรรมของจริงแล้วจิตใจนั้นในลักษณะนั้นจะไม่มี มันโผล่ขึ้นมาไม่ได้มันโผล่จะโผล่ขึ้นมาได้ยังไง ธรรมะนี่นั่นเมื่อความสว่างมันกระจ่างแจ้งและความมืดมันจะแซงเข้ามาได้เหรอ ความใจนะหากว่ามันมืดมันมืดมันความมืดมันจะแซงเข้ามาสักขนาดไหนมันอีกไม่ ก็ไม่รู้ ได้มีโอกาสที่จะได้ แซงเข้ามาได้ได้อย่างสะดวกด้วยเพราะมันมืด อะไรที่จะเป็นไปเพื่อการแก้จิตแก้ใจเป็นไปเพื่อการขัดเกลาจิตใจของเราอันนั้นเราเป็นข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าท่านมอบมอบให้แก่เราเป็นที่เป็นนักบวช อย่าไปสนใจอันอื่นมีความสำคัญอย่าไปสนใจสิ่งอื่นๆมีความสำคัญกว่าข้อปฏิบัติที่จะเป็นธรรมขัดเกลา จิตใจขัดเกลากิเลส อย่าไปเห็นสิ่งอื่นมีความสำคัญ เดินอยู่ก็หนังห่อกระดูกนั่งอยู่ก็หนังห่อกระดูกอยู่ในอิริยาบถใดๆก็อยู่ในหนังห่อกระดูกกองนี้ ถ้ามันชัดลงไปแจ่มแจ้งลงไปดินจริงๆน้ำจริงๆลมจริงๆเห็นชัดลงไปไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ดินน้ำลมไฟอย่างที่ได้ยินมา หรือลูกๆคำทำไม่แจ้งไม่ชัดอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นอันความไม่แจ้งไม่ชัดอันนั้นคือกิเลส